ไม่ไม่เมื่อกี้ผมไม่ได้เปิดไมค์ ผมปิดไมค์อยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันมาแล้ว ครับสวัสดีครับ น่ากลัวว่ะ ไม่นะเพื่อนตายไปแล้ว ไปเฉย อ่าออกมาแล้วมีคนมาเฉย โอ้ตายเร็วคนชิบหายเลย อย่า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  โอ้โห เกลียดผีตัวนี้แมว ไม่เอา รอพี่ก่อน ไม่เอา เอา เอาเพื่อนรักหัวปิงปองอะ ไม่เอา ทำยันเช้าอะเอ้ยไม่ใช่สิ ทำเรื่อยๆอะ เฮ้ย เจอแต่อันเนี้ยโอ้โหอะไรวะ รำคาญเว้ย ตัวตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอแน่ ได้เจอ โอ้ไม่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  ไม่ โน ไม่อยู่ปะเนี่ย อะไรกันนะเรา สวัสดีครับ โอ้ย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 โอเคครับ โอเคครับพี่ผมขอโทษครับ ผมจะไม่สนเลยครับพี่ โอเค เมื่อกี้เน็ตไม่เสถียร ไปอีกแล้วมันโอ้ช่าง ไม่เป็นไร เราแค่แปดสิบซับเองจะคิดอะไรมากกับคนดูสตรีมวะ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหายากว่ะไอ้ เฮ้ยไอทีเฮ้ยไอฮาฟิตมาไอ้เหี้ยโคตรเท่เลย โอ้ย ว้าว วิวันนี้ฮาฟิตมาไอ้เหี้ยหาอย่างยาก เหี้ย <laughs> กูดีใจอะไรขนาดนั้นวะ โอเคขายของทิ้งแม่ม กูมันไร้ความปราณียังไงนะ เฮ้ยเชี่ยแม่ง พี เจ Easy Game มาด้วยเชี่ย <laughs> เหี้ยแม่ง เดี๋ยวเอาไปก่อนโอเคโอเค แม่ง อย่านะอย่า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 สเตลดอห้า ว่าคือมันน่ารอด อุ้ยรอดเฉย เดี๋ยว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 น้องน้องก็มาเลยโอ้โห รู้สึกว่า มันมีรู้สึกว่า อ่าคุณคุณคงอ่านชื่อ stream แล้วใช่ไหมว่าผมเป็นอะไรนะ นะเออก็ใส่รัวแล้วนะ อ่าเพื่อนเพื่อนเออน้องน้องพิมพ์น้องพิมพ์อะไรอ่ะ เดี๋ยวสร้างอะไรนี้ก่อนอ่าอ่า พิมพ์เป็นชาติ พึ่งคืน <laughs> ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้ทีไอ้ทีเกี่ยวกาดแต่ว่า ไอ้เหี้ย นี่มึงไปเรียนมึงไปเรียนกับอาจารย์ดูมาหรือเปล่าเนี่ยเพื่อน เอ่อ ศรัทธาแห่งลูกตะกั่ว สร้างยานก่อนแล้วก็ เมคมันนี่ เล่นบ่อยไอ้เหี้ย บอกเลยอย่าให้เกิด มันผู้ครองอ่ะ อูยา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  ผมขอโทษครับพี่ผมขอโทษครับพี่ผมขอโทษครับพี่ ยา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  ไม่ให้ไม่ให้ ไม่ให้เล่น พี่ยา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  กูสองพันเลยเหรอ เฮ้ย ไอ้เชี่ยเกินไปแล้ว มันตีไม่เข้า ใช่มันตีผมไม่เข้า เฮ้ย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  อุ้ยโอเคโอเค เฮ้ยโดนยันไปดิ เชี่ยไม่คิดตกใจหมดเลยอะ เกมนี้เล่นกับเพื่อนได้เปล่ามันเล่นไม่ได้มันเป็นเกมที่ว่า มันมันเป็นเกมบอทไอไอที่เราเล่นเล่นกับพวกเราเนี่ยมันคือบอท มันคือบอทหมดเลย นกแก้ว เมคมันนี่ โหเกมยังแหลก บอทเก่งกว่าคนอีกจริงไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยจริง อยาก พี่กูอยากเรียนอ่ะอยากไปเรียนกับ อาจารย์ดูมอ่ะที่ว่าเขาแจกศรัทธาลูกตะกั่ว โอ้ผีตัวนี้อีกแล้ว กูเจอผีตัวนี้มาสามสี่รอบแล้วนะ โอ้อะไรวะ เอือนหน้าอะไร เจอแต่ตัวเนี้ย เจอซ้ำอยู่นั้น อู้โอเคได้เวลาทำบั๊ก ทีเดี๋ยวมาดูบั๊กด้วยไหมว่ากูจะทำบั๊กกูจะเป็น impostor ดูกูจะเป็น impostor ให้ดู เดี๋ยวคอยดูก่อน รอไว้ก่อนเพื่อน มันกำเริบอะไรเงี้ย สถานลูกตะกั่ว ตุงตึง ไอ้เชี่ยดีแม่งกวนตีน ชินยีกวนตีนว่ะ โอเคโอเค อ๋อตุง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  จะบ่าว เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งนะ อีกแป๊บหนึ่งเพื่อนอีกแป๊บหนึ่ง ตุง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  เชดี มึงรีบรีบมึงรีบรีบอัพเตียงดิเฮีย รีบรีบอัพเตียงดิและน้องนั่นเป็นห้องแรกที่ปัง อย่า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  อย่าพูดอย่าพูดอย่าพูดเพื่อนอย่าพูด
นายเอ็กเอาไม้ว่ามีแล้วสักครู่นะเด็ก เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เออพอดีแม่กูทำธุระอยู่นอกบ้านเลย โอเค ฆ่าทิ้ง <laughs> ครับ
เอาน้ำขวดเข้ามาอันนี้มาอีกน้ำแล้วก็เอาข้าวไปเช็ดเก็บข้าวเสร็จก็เอาไปตาก
อ่า เออ แบบ
โอ้คนยากเลยอะ อันนี้น้ำขวดไหนต่อขวดไหน อันนี้ขวดไหมลูก
เออ
ไม่ไม่ขวดเปล่าอันนั้นนะ
ไม่รู้ว่าของว่าอันไหนอะ
นั่นอันที่ข้างมัดนอนนั่นมัดเพิ่งกินเมื่อเช้า ขอนี่ก่อนดูเอาก่อนย่า ไหนก่อน นี่มานี่มันเออไม่ได้น้องไอ้นั่นหลาวน้องเป็นอยู่น้องไม่ได้
การเชื่อมไม่เสถียร
น้ำ เอาเอาที่แฝนนะให้วาบิด้าสักถุงหนึ่งมันเยอะเกินอ่ะ กลัวทำไม่หมด บอกให้แกเอาไปทำเองได้นั้นสักถุงหนึ่ง เออนั่นแหละ ที่ที่มันกับม่วงนู้นนะม่วงแอปเปิ้ล